I took a bite, took a bite, and now I'm filled up. I don't know where you are tonight. Cause you're right, cause you're right. I've been starving and now I don't know what to do tonight. But I've been feeling like pretty easy to like when your body is closer to mine. You got me feeling like there's no one other than you who can make me lose my mind. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. What are the odds we end up loving it? Spending every minute together. I found it quite odd, quite lovely. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลิก้าและอมยิ้มทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ และวันนี้นะคะลิก้าอยู่กับน้องกี้เก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ กี้ก้าวนะคะ มาอมยิ้มทิพย์อีกครั้งแล้วค่ะ
ใช่กี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยนับนะคะ แล้วก็จะมีครั้งต่อๆไปอีกเรื่อยๆอ่า
ใช่ค่ะหวังว่าจะพี่ลิก้าจะแบบจะให้มาอมยิ้มทิพย์ครั้งต่อๆไปเรื่อยๆ เพราะเราก็จะเกาะพี่ลิต้าเออพี่ลิก้าอยู่อย่างนี้
<laughs> อ่ะ
<laughs> ประจบประจบ
จ้าเดี๋ยวถามกี้ก้าวดีกว่า เป็นยังไงบ้างวันนี้กลับมาถ่ายกับอมยิ้มทิพย์เราอีกครั้งหนึ่ง
สนุกเหมือนเดิมค่ะที่สำคัญสตูเปลี่ยนใหม่ด้วยเพราะว่ามากี่ครั้งสตูไม่เหมือนเดิม
อือหือ
คือจะมีมุมลูกเล่นใหม่ๆให้แบบถ่ายแบบไม่ไม่เบื่อ
อือหือ
แบบคนเดิมแต่ว่าสตูจะแบบเปลี่ยนเรื่อยๆ
ใช
แล้วเซต่นี้ก็ต้องรอชมนะคะ เพราะว่าสตูเปลี่ยนใหม่อีกแล้ว
ใช่ ชอบเซตไหนมากที่สุดวันนี้เราถ่ายกันสองเซตใช่ไหมอืม
วันนี้เหรอ วันนี้ก้าวชอบเซตถ่ายข้างนอกค่ะ เพราะว่าเห็นพี่ลิก้าทำสตูใหม่เป็นฉากข้างนอกสีขาวชอบเซตนั้นมากแต่ด้วยความที่ตากล้องมัวแต่ถ่ายข้างในอยู่เพราะแสงก็สวย
อืม
ก็ออกไปข้างนอกก็ช้าก็เลยแบบแสงกำลังจะหมดแล้วเพราะห้าหกโมงอ่ะมันก็ต้องหมดอยู่แล้ว
<laughs> อ่า อืม
ก็เลยแบบได้เซตนั้นน้อย แต่ก็คือคิดว่ารูปนั้นข้างนอกคือต้องสวยแน่นอน
อ่าได้แล้วนะคะก็อย่าลืมนะรอชมนะคะเออประทับใจสีผมน้องมากเลยอันนี้คือแบบว่าเปลี่ยนบ่อยไหม
ก็ช่วงนี้ค่อนข้างบ่อยค่ะปกติสีฟ้าสีชมพูคือทุกสีอ่ะแล้ววันนี้เรามาถ่ายกับพี่ลิเรามาถ่ายสตูพิธิก้า
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วประเด็นเจ้าแม่เป็นเจ้าแม่เปลี่ยนสีผม
อ่าฮะ
เราจะน้อยหน้าไม่ได้นี่มีความแฝดนะเอาจริงๆ
อ๋อ เหมือนนัดกันมาอะไรอย่างนี้อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งหน้าจะเป็นสีไหนดีกว่านะแบบว่าแอบรุ้นนะคะอืม
ใช่ ใช่แล้ว ครั้งหน้าก็ถ้าพี่ลิก้าจะจ้างอีกก็ต้องลุ้นนะว่าต้องสีผมอะไรก็
อ่าฮะ
อย่าลืมนะคะ ติดตามไว้ด้วย
เราก็จะลงในเพจให้ดูกันนะคะ ก็อย่าลืมนะกดติดตามเพจเราด้วยนะอืม
ใช่ค่ะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกด subscribe เพจอมยิ้มทิพย์ด้วยนะ
เอ๊ะขายของเก่งมาก ใช่แล้วค่ะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วย โอเคค่ะ วันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Let's keep this fire alive. Let's keep this fire alive. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. What are the odds we end up loving it? Spending every minute together. I found it quite odd, quite lovely. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire, fire. Let's keep this fire alive. Fire. Let's keep this fire alive. Fire, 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 fire.